สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตอนนี้นะคะ ป้าก็มาถึง ช่วงเกือบฮอลแลนด์ค่ะพี่น้องของเบลเยียมนี่แหละค่ะ แต่ว่าอยู่ตีนเบลเยียมนะคะ ตีนฮอลแลนด์ที่นี่คือเป็นอ่าเป็นคุกด้วยค่ะพี่น้องนะคะคุก คือแบบว่า คุกมันว่างค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ คุกมันว่างมันบ่มีอ่าผู้นักโทษนะคะ เขาก็เลยมาเปิดนะคะ พี่น้องเป็นร้านอาหาร restaurant นะคะ เป็นร้านอาหารใหญ่เลยพี่น้องนะครับ การปรับปรุงคือจะมี parking นะพี่น้อง คือจะมี parking จอดรถเยอะแยะมากเลยนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นอ่าเป็นร้านอาหารค่ะพี่น้อง คืออาจจะเป็นการที่อ่าเป็นการที่ประชุมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าเกี่ยวกับพวกเอ่อรีสอร์ทใหญ่ๆนะนะคะ พี่น้องเป็นใหญ่มากเป็น gebouw นะคะ พี่น้องเป็นตึกยาวๆใหญ่ ๆ นะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าเห็นไหมอ่าเขาก็จะมา booking เอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ พี่น้องนะคะเอ่อเห็นบ่มองเข้าไปนี่เป็นร้านอาหารเอ่อรีสอร์ทใหญ่เลยค่ะ พี่น้องนะคะหรูเลยข้างในเนี่ยนะคะ พี่น้องนี่คือนะคะเป็นคุกเก่าเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เขาปรับปรุงนะคะ เห็นว่าต่างประเทศ เขาบ่ปล่อยไว้ให้เป็นอันนั้นเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ เขาก็ต้องหาผลประโยชน์นะคะเฮ็ดจังไดสิได้เงินเข้าประเทศนะเขาไม่ปล่อยเขาปรับปรุงนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่าเอ่อสถานที่นะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็ลุงไม้ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
How come he doesn't open, schat?
อย่า open boven อ่ะนะคะ ตัวนี้ก็คือเข้ามาแล้วค่ะ พี่น้องเพราะว่าพ่อก็แม่ก็เขารออยู่ที่นู่นแล้วนะคะ นี่เราก็เดินร้านอาหารใหญ่ค่ะ พี่น้อง ตรงนั้นที่เป็นคุกเก่านะคะเขาก็จะเป็นแบบว่าอ่าเป็น feest นะคะ พี่น้องเพราะว่าอ่าเขาจัดงานงานเลี้ยงนะคะ พี่น้องนะคะ นี่เห็นไหมสวยมากรีสอร์ทค่ะพี่น้องนะคะ นี่ เราก็เดินเข้าไป
Ja, een beetje meer. Hè?
นะอึ๊บอืม วันนี้ป้าก็เลยไปเปลี่ยนผ้าใบค่ะ จะได้เดินง่าย ๆ บางทีเขาจะพาไปเที่ยวอ่า museum นะคะ พี่น้องเพราะว่าอยู่แถวนี้อยู่ใกล้กันเลยนะคะ นี่เราก็จะเข้าไปดูนะคะ พี่น้องร้านอาหารว่าเป็นยังไง มันอยู่ตีนฮอลแลนด์ค่ะ พี่น้องนะคะ บรรยากาศนะคะ สุดยอด ลุงใหม่กับงมๆเศร้าๆเศร้าๆแต่อันนี่ค่ะนะคะ นะคะนี่เห็นไหมคะพี่น้องโอ้แดดสองหน้านะคะ เป็นร้านอาหารใหญ่มากค่ะพี่น้องนะคะ คือคิดดูอะรถจอดเป็นสองร้อยคันสามร้อยคันได้นะคะ เพราะว่ามันกว้างมากนะคะ พี่น้องกว้างมาก เออนะคะ อึ๊บ นี่เห็นไหม นั่นลูกสาวนะคะ ลูกสาวลูกสะใภ้มากค่ะ พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่ นี่นะคะเราเข้าในร้านอาหารแล้วนะคะอ๋อเข้าหมาเข้าข้างในได้เหรอวะ พวกนี้ก็ชอบเอาหมาเข้ามาด้วยไม่ชอบเลย นะคะโอ้เห็นไหม ด้านข้างพี่น้อง นะยาวอ่ะเป็นเป็นยาวเฟือยตรงนู้นก็จะเป็นที่เที่ยวเลยค่ะพี่น้องนะคะ ที่เที่ยวแบบเดินน่ะ park นะคะพี่น้อง นี่ค่ะเห็นไหม ป้าเดินเข้าหน้าประตูแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ ร้านอาหารใหญ่มาก คนแบบ
Komen die filmpjes op het internet?
นี่
Nee, want ik wil liever niet op het internet staan.
โอ้เนี่ยโอเค ik wil stoppen dan นี่คือเป็น museum นะคะพี่น้องเพราะว่า คนดัตช์นะคะพี่น้อง ไม่รู้กี่ปีนะคะอันนี้คือเป็นคนที่ก่อสร้างนะคะพี่น้องเหมือนเป็นทหารเลย นะคะดูสิปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะพี่น้องสองพันห้าร้อย เอ่อเรียกอะไรสองหกห้า หกเจ็ดโอ้โห ยังไม่ได้เกิดเลยค่ะพี่น้องนะคะ เห็นไหมอันนี้ก็เป็น museum นะคะ บุคคลสำคัญ เขาก็จะจารึกเอาไว้นะคะพี่น้องนี่เห็นไหม ก็จะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวมิน่าน่ะร้านอาหารใหญ่มากพี่น้อง ดูพื้นที่สิคะ โอ้โหสุดยอดนะคะ นี่มันเป็น park นะคะพี่น้องคนสามารถมาเดินเที่ยวได้ นะคะ เห็นไหม แผนที่เขาจะมีให้เราดูเลย ตรงนี้มันอยู่ติดกับอ่าอะไรนะคะพี่น้อง ติดกับอ่า อ้าวมีหมูเออ เออ โอ้นี่เป็นฟาร์มเลี้ยงหมูมาก่อนนะพี่น้องเป็นโรงฆ่าสัตว์นะคะ ที่เขาทำให้ดูเมื่อก่อนเนี่ย อือฮึเห็นไหมครับพี่น้อง โอเค เราก็กลับค่ะทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเดินทางไป นู่นนะคะพี่น้องนะคะเดินทางกลับ ดูสิคะอุ้ย รูปนะคะพี่น้องหนึ่งเก้าแปดสาม
Een lifestyle winkel of zo, dat je, je kunt daar ook gaan drinken en eten en ook alles kopen wat... Uh, ja, dat, je gebruikt alles wat te koop is.
นี่คือเป็นร้านอาหารนะคะพี่น้องเป็นไม้ทั้งนั้นเลย
Allemaal vegan.
นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่กล้าเดินไปเนื้อนะคะพี่น้องว่าดูฮะนี่จะเป็น วี ไอ พี นะคะข้างบน
En ik had een, een latte genomen.
ส่วนตัวนะคะอู้ เมนูโคตรแพงเลยพี่น้อง คือแบบคนนี่ประมาณ parking นะคะประมาณแบบ ร้อยหรือสองร้อยคนได้นะคะพี่น้อง parking เยอะมากและใหญ่กว้างมากนะแน่นหมดเลยอันนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ วี ไอ พี นะคะพี่น้องอันนี้ มันแบบ กูดอีเดของเขาทำไม้นะคะพี่น้องเก้าเก้าอี้ เนี่ยข้างบนนะคะชั้นสอง สุดยอดเลยนะอืมก็รอค่ะพี่น้องรอดูว่าสั่ง voorgerecht นะคะมันก็เป็น
Ik weet niet wel
ดูว่ามันกว้างใหญ่ขนาดไหนนะคะ
Als voorgerecht.
นี่คือ
Een sweet ending.
เขาเรียกอันว่าอะไรโกโลเนีย
Oh, nice.
Ik vind het wel een
โกโลเนียเพราะว่าอยู่ติดกับฮอลแลนด์นะคะพี่น้อง เห็นไหม อันนี้มันจะใหญ่ขนาดไหนคิดดูสิคะอันนี้ คือป้ามากินร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ
Dat vonden we mokken naar de laatste tiramisu, want dat was hier van mijn verjaardag.
จุดนี้นะคะ
Hè.
นี่เพราะตรงนี้มันจะเป็น
Dat
โอฟังนะคะมันจะ
Maar het was gewoon iets te weinig koekje.
เป็น อ่าอะไรเขาเรียกอะไรนะ
Te veel koek.
เอ่อ
Ik
เป็นเป็นเอ่อ
zo heel de koek.
ที่คุกอ่าลืมภาษาไทยเป็นคุกค่ะพี่น้องเนี่ยระหว่างนี้แล้วก็จะมีรอบด้านอีกด้วยนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็น museum นะพี่น้อง museum คืออ่าที่นะคะอ่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะพี่น้องนี่ค่ะเห็นไหมเขาก็จะมีให้เราดูนะเห็นไหมคะเออสุดยอดเพราะว่าอาหารก็โอ้ยค่อนข้างแพงกว่าที่อื่นนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนแบบ tourist มาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องนะคะ
Dat is like dat je wilt, denk ik hoor.
แต่ลูกชายเขาบอกว่าเขามากินนี้บ่อยเพราะว่ามันบรรยากาศนะคะพี่น้องอู้ข้างนอกกว้างมากสนามสนามข้างนอกนะคะคนนั่งกินเต็มเลยแต่เรามีหมามานะคะเขาก็เลยเอามาอยู่ข้างบนนะคะพี่น้องนี่อืมนี่นะคะมาแนะนำนะคะ
Maar ja, ik smokt dat van thuis.
นี่ค่ะเมนูนะคะพี่น้อง
Ja.
Ja, dat ken ik.
พื้นที่เนี่ยเขาจัดงานงานเลี้ยงอยู่ข้างล่างนะคะ
Hoe oud is Lise?
เสียงดัง มาก
Van zeven. Lise, hoe oud is die?
Hoe oud is Lise?
Eh?
Hoe oud is Lise?
Lise, dertien.
มาแล้วค่ะอาหารจานเด็ดนะคะโอ้โห Wat is nou mama วิวิวิ วิวิ
Alles op een taluur, zeg.
การ์ดโอ้โห
Alles op een taluur.
Ziet er lekker op.
Een taluur, maar joh.
เรามากินร้านอาหารที่ไกลมากค่ะพี่น้องนะคะ
Dat is gemakkelijk alles op een
ตีนฮอลแลนด์ค่ะอยู่ในฮอลแลนด์เลยโกลีอะไรวะอ่าโคโลเนียนโกโลเนียน
En dat is de trek in mes in.
อือฮึ
De hamburger.
Deze capuchon toch? Capuchon.
Maar ik heb zo, ik heb zo'n lijst van, dat noemt zo FODMAP.
Oeh, heel groot. Oh la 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 la.
Dus dat
Iedereen heeft goed eten.
Oh, dat is
Mag ik een beetje? Oeh, hamburger, heel groot. Wauw.
Mijn broer heeft
ซุปเปอร์
Een jaartje, een rucola,
ตอนนี้อาหารมาแล้วค่ะนะคะ
zonnebroden tomaten, een pijnboomkoek.
Die, die rucola, weet je wat dat is?
Ja, ja.
Nee.
นี่จะเป็นเนื้อกวางนะคะ
Suikerij.
จะเป็นเนื้อกวาง ว้าว Lekker
Moet ik met puree en met frietjes.
Ja, maar dat komt apart in een potje, ja. Dat komt er zo aan, hè.
ว้าวว้าวว้าว
Dankjewel.
Alsjeblieft.
อันนี้ก็ อืม
Ravioli, dat is...
เห็นไหมคะ
Maar is dat warm?
แบบ medium ฮะ this medium
Als zijkant niet.
อันนี้เป็นเนื้อกวางนะคะ พี่น้อง
Ja, dankjewel.
เนื้อกวางนะคะ
En nog twee keer de hertenkalf. Ik had ook kalf.
เออ
Ja, hertenkalf.
for for my okay thank you.
Ah, jij ook?
นี่ค่ะ อันนี้ของป้าส้มนะคะ
Ja, het zal wel zijn.
ร้อนอึ๊บ
Dankjewel.
Frietjes zo komen eraan.
Ja, dankjewel.
นี่นะคะอุ๊บ
Dank u.
eet smakelijk
Ja, die rucola.
นี่นะคะ เป็นเนื้อกวางนะคะ พี่น้อง เนื้อกวาง eet smakelijk อันนี้เขาก็จะทำแบบว่า
De, de frieten komen nog af en de puree.
นะอ่าฮะ อันนี้เขากินเนื้อกวางกันสามสี่คนค่ะ อันนั้นเขาจะกินมังสวิรัตินะคะ อืม eet smakelijk วันนี้พิเศษมาม่าพามาเลี้ยงอีกแล้วค่ะ เนี่ยปะปะมาม่าซูซี่และก็เอเตอร์
Dat komt jaloers, dat is ook ook nog, hè.
Ja, maar ik kan wel niet eten. Als, als, als ik mijn puree niet heb, ga ik wel nog niet eten.
อืม
Ik moet maar even op in dat jongens, dat geweten, hè.
Papa, spreekt jij uh, al Thais? Nee?
โอ้ nog één woord
Maar je, je hebt toch ook zo'n
een beetje
soort kuur voor je darmen, dat je zo
Aloy.
อร่อย
Aloy.
een, een drol van iemand anders.
Aloy is lekker.
มันย้อนแสงหน่อยนะคะ พี่น้องเพราะว่า มันแสงนิดหนึ่งอันนี้ค่ะ
Ja,
เรามากินกันเลยพี่น้อง
maar je ziet dat niet.
หิวหิวนะคะ เนื้อ เนื้อ กวางค่ะพี่น้อง
Ja, maar ik wil, ik wil je wel iets doneren, hè.
เนื้อกวางค่ะ ดูสิ เนื้อแดงๆอยู่เลย
<laughs> Ik heb redelijk sterke darmen.
อืม
Ja.
ก็จะมีซอสซอสนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็จะมีซอส อุ้ยร้อนๆอยู่เลยค่ะ พี่น้อง
<laughs> Kunnen dat thuis een keer doen, hè?
ร้อนมากเลย ราดลงไปเลยค่ะ
Maar moet niet veel kosten, hè.
แล้วก็ซอสมัสกินอึ๊บอ่ะนะพี่น้องเห็นไหม
Vleessaus, hè. Soms vleessaus en niet, niet bekend.
ยาย ยาย อืม Geen brood allee
Hij is daar met de, wat dat jij vraagt, frieten.
fris ja uh, fris fris kom ja.
Mayonaise.
<laughs>
Frietjes.
Voor mij ook dat je samen
Ja, ik denk, ja, voor hier allemaal eigenlijk.
Je hebt een fles gemaakt weg op dat ze allemaal vol.
Ja, dankjewel.
Drie keer puree.
Ja, dankjewel.
Alsjeblieft. Oep, oep, pas op maar.
Ja.
Voilà.
Smakelijk.
Dank je.
Dankjewel. Mm.
Maar de levinnen zijn ook nog graag.
Als ik hem nou de moeder.
นี่ทุกคนก็นะคะได้กินฟริตด้วยกัน
De mayonaise staat hier op tafel, hè.
Ja.
วันนี้เดี๋ยวกินกันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเจอกันนะคะ
Peter?
สวัสดีค่ะ วันนี้
Peter?
ขอกินนิดนึง
Ja.